ບ່າວດີມເພິ່ນໂທມາເນາະພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນເອົາຊອງມາໃຫ້ ເພາະວ່າເພິ່ນບໍ່ຢູ່ ອັນນັ້ນເພິ່ນໄປດອນຕະຫຼາດໄປບຸນວັດພູເນາະ ກໍເລີຍ ອັນບໍ່ໄດ້ເອົາຊອງມາສົ່ງ ເພິ່ນໃຫ້ພໍ່ເພິ່ນມາສົ່ງ ພໍ່ຫຼືລະບ່າວນີ້ແຫຼະ <laughs> ມີຂອງ Bao Souk ແດ່ ແລ້ວກໍຂອງສາວຕີບແດ່ເນາະ ໜ້າຈະອັນຊວນສາວຕີບໄປ ດອງເພິ່ນຖືກວັນທີເຈັດພີ່ນ້ອງ ອັນກົງກັບວັນເສົາເນາະ ວັນທີເຈັດຖືກວັນເສົາ ມັນກໍຊິມີອັນວະອ່າໂມງໂມງແບບວ່າແຫ່ເຂີຍເນາະ ວັນເສົາແຫ່ເຂີຍຕອນໃດນີ້ ບ່າວດີມໂທບອກວ່າຕອນສອງໂມງແຫ່ເຂີຍຫັ້ນເດ ຜູກແຂນເວລາສາມໂມງເນາະ ສິບຫ້າໂມງ ໜ້າຈະທັນຢູ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ໃນເວລາຫົກໂມງແລງມັນ ອັນນັ້ນສະແດງວ່າຊິໄດ້ບໍ່ໄດ້ມາຄ່ຳບໍ່ໄດ້ <laughs> ສະບາຍດີຕອນເຊົ້າເນາະພີ່ນ້ອງ ຕັດພາບມາທີ່ມື້ໃໝ່ເດ້ ຂໍຖ່າຍຄລິບມື້ວານນີ້ມາເອົາ
ไก่แซ่ตัวแม่
<laughs> ມື້ນີ້ບໍ່ໄດ້ມື້ອາສົມເນາະພີ່ນ້ອງ ວ່າຊິມື້ກໍເລີຍ
ສະບາຍດີເດີ້
ອັນພາກັນມາກິນຕຳສົ້ມກ່ອນ
ສະບາຍດີເດີ້
ບໍ່ໜ້າເງິນໃນບັນຊີອຸ້ຍພໍກີບ <laughs> ຕິດຕິດກ່ອນໄດ້ບໍ່
ຈະສ່ວນເຂົ້າມາໃຕ້ຍັງไง
ມື້ນີ້ເຮົາມາກິນຕຳສົ້ມເນາະ ເຮົາມີນັດກັບເອີ
สาวนัด
ໄທສະຫວັນນະເຂດ ຈັກເຮົາຢູ່ໃສ
อยู่ดู
ຢູ່ໃສ
ดูสาวเนี่ยมันน่าดู
ຕູບຕົວໃດຕູບຕົວໃດຮູ້ຜູ້ສາວບັກຫຼາຍມັນອ້າວເຂົາຮອດໃສເດ້ສະແດງວ່າເຂົາບໍ່ທັນໄດ້ມາ ອາຍຸພຸ້ນບໍ່ເອີນະໄປໃຫ້ມັນມາເລາະເບິ່ງໜ້າຄົນຢູ່ແຕ່ລະອາຍເຂົາເດ້ຮອດແລ້ວນີ້ໂຕະນີ້ໂຕະນີ້ເອົາມາສອງຄົນນີ້ ໂອ້ໄທສະຫວັນນະເຂດກັບມາ ສະຫວັດດີຈ້າ ນີ້ແຫຼະເນາະແຂກເຮົາມື້ນີ້
พร้อมกันเนาะ
ອ່ະຮອດພ້ອມກັນເລີຍບໍ່ນີ້
ยอดแล้วไล่เถื่อ
ມື້ນີ້ເຮົາບໍ່ໄດ້ເມືອເນາະພີ່ນ້ອງ ອັນຕະມິດວ່າຊິເມືອເລີຍແຫຼະ ໄອ້ແສງມາຢູ່ໄສ
ดี
ໂອ້ຂະຫຍາຍມັນດັງຄອກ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 ເດ້
เอออ่ะ
โอ้กล่องใหม่
ກອງໄມ້แล้วนี่
เนี่ยจ่ายแล้วจ้ะ
ເອີເອີເອີ
ล้าง
ดี เจ ไอ
ຊື້ບລັອກໂປ
กินกันสิกิน
ໄດ້ແລ້ວ ດຽວທຸກຄົນມື້ນີ້ເຮົາມາກິນຕຳສົ້ມເນາະ ມາກັບອັນໄທສະຫວັນນະເຂດ ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ
ອັນນີ້ເອື້ອຍໄຜ່ສາວອາລິຕະເນາະ
แม่นไปตีสะพายปานสวนเด้อ
ເອີສາວແມັດตี้พี่น้อง
เสียงเสียง
ปาร์ตี้ไลน์
เสียงหาย
ອັນນີ້ເອື້ອຍສະໃພ້ເພິ່ນ ອັນນີ້ອ້າຍສາວອາລິຕະ ຜູ້ໃດຈື່ໄດ້ແນ່ ອັນນີ້ອາລັນເດີທຸກຄົນ
ช่องเขายังบ่ได้บินเด้อ
ແມ່ນບໍ່ ເພິ່ນມາມາທ່ຽວປາກຊ່ອງ ມາຫຍັງມື້ນີ້ຕັ້ງມາທ່ຽວເລີຍບໍ່
ຊິກັບເລີຍ
ກັບ ມື້ນີ້ເລີຍບໍ່
ຊິກັບ ມື້ນີ້ເລີຍ
ມາດອງເດ້
ກັບມື້ນີ້ບໍ່
ແມ່
ມາດອງ ເພິ່ນມາ
ມາດອງພີ່ນ້ອງຢູ່ອັນອີຫຍັງວະຈັກບ້ານຫຍັງບໍ່ລະ
ເພິ່ນມາງານດອງພີ່ນ້ອງ
ຢູ່ເຊນີ້ຈ້ະ
ຜູ້ໃດຈື່ໄດ້ນະ ຂ້ອຍເຄີຍຂ້ອຍເຄີຍຖ່າຍຄລິບແລ້ວກັບອາລັດเนี่ยเนาะ
ดมนะ
ตอนแมนติข้อยเคยถ่ายแล้วบ่
จะไปบ้านเขาหันได้บ่
ก็ไปเฮือนไทยอยู่เฮือน
กันแต่ว่าข้อยบ่ได้ถ่ายหั้นนะน่าจะได้ถ่ายอยู่เนาะในช่องข้อยแต่ก่อน
เออสุกเอ้ยถ่ายโลด
ถ่ายเห็นอยู่
เด้นี่บ่เคยถ่ายกับ
จะได้ว่าแสงเมื่อคืนนี้นอนนับดีว่าเมียบ่อยู่
มีบอลเสียไฟบอก
เวลาจะฮู้ว่าความลับ
ไผมานอนนำเมื่อคืนนี่เพราะว่า
เด้
เพิ่นเอาผู้สาวน้อยมานอนนำเมื่อคืนนี้
มาคุ
เนี่ยเจ้าของก็นั่งกับผู้บ่าวว่าคืนเฮ้ย
ให้เขาสั่งเพชรซะ
ยีเบิดเวียกหน่วยเขาพิดกันวันนี้
โบเดอร์เขาไปเว้าอย่างเด้อ
เป็นหยอกแน่นี่แหละ
<laughs>
หยอกนายเห็นหมูเลิกกันค่ะ
หยอกความจริงไหนเด้อ
หยอกแก้มตลอดดิแก้มแท้ตลอด
อืม ทุกคนเดี๋ยวเฮาสิ
สปูบ่ได้มา
นั่งกินตำส้มกันเนาะสั่งตำส้มกินก่อนรู้สึกว่าฮ้อนเว้ย
บ่ฮ้อนดอก จักใส่
โอ้มีผู้สาวหยินอันนี้ให้กินพี่น้อง
เออเอา ก็ได้
กระบะหันไปง่ายกว่า
ยินเป๊ปซี่ให้กิน
เออเอากระบะก็ได้ เอาเครื่องใส่
ลองเบิ่งนี่เวลากล่องใหม่แล้วนี่กล่องใหม่แล้วนี่มีไม้ได้เด้อคักบ่เจ้าเออ
ไม่ค่อยไหนมาหาเอื่อยหาอายเนาะ
เออ ไม่เขาแล้วนี่
สบายดี
เขาถึกเลขก็สุก
จะไปเที่ยวไสมาเจ้า
สบายดีขอไปเที่ยวปากซองมาเดพา
ไปเที่ยวปากซองมา
สาวแมตตี้ไป
เขาถึกเลขก่อน
ตามนเอ้า
พาไทยสวรรค์ไปลิ้นบ่
พาสาวแมตตี้ไปตามน
พอดีแล้วเด้เนี่ย
ไปได้มามาปากซองม่วนอยู่บ่อากาศดีอยู่บ่เมื่อคืนนี่
อะโดหนาวแฮง
หนาว
หนาวบ่
จะฟังจากเสียงค่อย
ข่อยจะนอนมาได้เมื่อคืนนี่ค่ะ
แม่นเบิดหลายลังอยู่บ่เบียร์ฮะ
อืมบ่ได้กิน
บ่
โอ้
เบียร์
<laughs> แก๊สเดียว
กินแต่สมวี
มันหนาวเนาะหนาวอีหลีพังจากเสียงค่อยนี่
เอากินแต่สมุนไพร
แต่ข่อยนอนมาได้ผู้เดียวค่ะ
ไปแล้ว
เออ
ปูกะปูไปฟัง
เออ
ซีมาวีบ่ซื้อซีมาวี
ไปเป็น
บ่
ไปไป
เพิ่นบ่มีคน
สินอนได้บ่
เออ
กอด เอ
เออ
อเพิ่นหนาวแฮงเพิ่นชวนปู่กอดว่าซั่นนะ
สินอนได้บ่เนาะ
เออขาดผัวคือ
อันน่ะ
กินสมุนไพร
ขาดใจปะติ
สมุนไพรอหย่างมันหนาวจุดสบะ
สมุนไพรซูมาบี้
สิบสององศา
คิดฮอดผัวอยู่บ่คืนนี้
บ่
เขาว่าโอ้เบิ่งแหน่ไอ้แสงเพิ่นเห็นเอื้อยลัดไปเพิ่นโทรนำเลยอยู่ไสอยู่ไสนี่อยู่หม้องใดนี่ฮอดไสแหละ
เอ้า
อืม
เออเซ็กตลอดวะ
เอ้ยเมียไปแล้วโทรนำเนาะ
ก็ต้องโทษแต่ว่าเนาะ
มีการโทรนำเสยเนาะหน้านั้นนี่ก็โทรนำเมียเนาะ
บัดอยู่นำกันหั่น
เขา
เอิ้นเฮ้ยเฮ้ยมิดอยู่
เออ
คนเขามีคู่เด้
จนว่าอันอยู่ผู้เดียว
หึงอยู่วะเพิ่นก็เคยหึงอยู่ว่าแบบว่าไปทั่วทิศทั่วแดน
แต่คนบ่มีคู่นี่ จักสิโทรนำไผเนาะเหงาอยู่เนาะ
แล้วก็โทรนะมันมีไผแน่แหละ
ลิ้นเกม
ตีแต่ป้อม
ลิ้นเกม
บ่จักสิโทรหาไผซ้ำ
<laughs>
โอ้อีต้น
หัวแหงใส่กันเนาะ
<laughs> เราแห้งอะดีเนาะหมอนี่เนาะบ่ลิ้นนำเด้อ
คืออยากหยอกกันแฮงเนาะ
เออ
ยามหนาวจั่งซี้จะอยู่จั่งใดสุข
เอ้า
อยู่จั่งซี้แหละ
นั่นน่ะ
เออ
มันก็อยู่ง่ายอยู่เนาะ
จะเฮ็ดจั่งใดซะยามหนาว
มีรถไฟฟ้ามันด้วยเพื่อน
หนาวก็กอดกันแล้วเฮ้ย
กอดซื่อๆหะ
เด้อ
เออ
<laughs> ข้อยก็กอดหมอนข้างหั้นแหละก็ได้ตั่ว ยามหนาวคนมีคู่แล้วเขาเฮ็ดแนวนี้เนาะกอดกันเนาะ
ส่วนเราไปตัดผมนะ กอดเลย
คนบ่มีคู่แล้วบ่จักเคยบอกแหน่ติเผื่อ
บ่ได้นอน
แน่นอน
มีคู่
ก็อยู่ไปจั่งซั้นแหล้วอดเอาแหละ
โอ้ยหัดว่าปักเซ
<laughs> แม่นบ่
อืม
มีความสุขอยู่ <laughs> เป็นตามี
โอ้มันก็มีความสุขอยู่
กำลังออกพักรถอยู่
ความสุขเด้อเนาะ กอดกันเนาะ
ใช่
อืม
คันยามร้อนก็อยู่ไผอยู่มัน
ปักเซ
เออ
เอา
จ้ะ
ลงมาแต่ปักช่องเลย
ตอนนี้ส้มตำมาเนาะพี่น้อง
เด้อพี่น้อง
เอามากิน มื้อนี้ทางร้านพิเศษเพิ่นใจดีเพิ่นแถมน้ำซุปให้
แซ่บอีหลี
มอๆเราจั่งทาง
เออแถมแถมเลยน้ำซุป
แถมแท้แถมว่าเนาะ
อยู่ร้านอันวรรณพรเด้อพี่น้องผู้ใดมา มาตามได้เด้อ
ไปมากก็มาแวะอุดหนุนได้
รีวิวให้เลยเนาะ
แซ่บ
ฮัลโหล
แซ่บมากกินได้บ่าวแสงบ่โอ้ยแหนอันนี้เนาะ
ส่งโลไปเลย
ร้านนี้สาวอนิตาเพิ่นมักมาเด้อซั่นน่ะ
คือว่าตำสมมันทองมันบ่ถูก
บ่
อืม
อดีตได้นี่เนาะ
แม่น ตะกี้
นอนอดีตบ่เฮ้ย
ตะกี้พากันมาสั่งแบบสั่งจนกินบ่เบิดเนาะ
เสียงหัว
ความว่าสั่งหลาย
ได้หลาย
สามสี่จานเออ
ตอนนี้เขาสิเบิดอยู่บ่นี่
แม่รถกูจอดอยู่ธนาคารอยู่ข้าง
เบิด
น้ำแดง
แต่ว่า แต่ว่ากูอยู่อัน
ตำส้มบ้านฝั่ง
บริวี
แต่มีลี
ลาวก็สิแนวนี้พี่น้อง
มันบ่เหลือเนี่ย
แต่ว่าตอนมาพุ่งใหญ่เนาะ
อืม ตอนน้อยตอนใหญ่
เกาเหลานี่บ่ได้สั่งไผสั่งมาเฮ้ย
รถ รถอยู่ฝากหนึ่งห้างอยู่ฝากหนึ่งแต่ว่า
แถมก็แถม
กลางกลางนี่เดี๋ยวกูยาวไปหลัด
เขาขออนุญาตใส่มือเด้อ
โดยโดย
เพอเอาครีมออกมาเลยได้ จับอยู่จาน
ใช่เลย
ไทยสวรรค์เพิ่นว่าอื้อคือถือแท้เพิ่นว่า
กูบอกไปหลัด
คือ คือกี่ดิ
เฮ้ย ใส่สากดิเอามาเรียงเอาไปทำไม
มันบ่มาบ่
อยู่สวรรค์แพงบ่
อยู่ใส่เนาะ
เพิ่นว่าส่ำนี้ประมาณแสนเก้า
อืม
อยู่ถุงเครื่อง
แต่บ้านเราแปด
แม่นบ่
แต่งหน้า
สิบเนาะ
อืม
กระเป๋าเขาอยู่ใส่
ตามไพ่
กินไปกินมาหากระเป๋าบ่เห็นอยู่บัด
ตำส้มอยู่ทางลาวสิมีน้ำซุปนำ
นี่กระเป๋าเจ้า
เออ
ตั้งอยู่ลุ่ม
นี่พี่น้อง
หอยอยู่รถเออหอยอยู่นี่
จะเป็นส้มตำ
เปิดออกขึ้น
เอออยู่กระเป๋าอันนั้น
เวลามาปากเซบ่าวสุกมักมากินอยู่นี่แหล้ว
ประจำ
กระเป๋าเครื่องแต่งหน้า
อืม
เพิ่นว่า
ส่วนน่าสิ
มากินตำส้มมาเบิ่งเด็กเสิร์ฟ
อืม เด็กเสิร์ฟจนรู้จัก <laughs> นะนี่
งามมาจ่องกล่องอยู่เนาะ
อืม
อะไรเฮ้ยราคาเต็มมัน
หมื่นแปด
มื้ออื่นไอ้แซงสิซื้อคือกัน
เฮ้ยใช้โทรศัพท์เขาซะ
มื้ออื่นข้อยก็ซื้อ
ไอ้แซงมาเดี๋ยวมื้ออื่นสิจัด
แต่โตมันบ่หรือว่ามีไม้นำ
มื้ออื่น
มันจะโตมัน
ของเบิดบ่
แต่โตมันหมื่นแปด
มันเป็นเซตอันนั้นเด้
รวมๆเท่าไหร่
มันเป็นเซ็ต
รวมเบิดหั่นน่ะ
ไม่
เป็นเซตอันนั้น
หมื่นแปดพันแปดละ
ได้แบตสามก้อน
แบบสามก่อน
ไม่ซื้อต่างบ่
อืมไม่ซื้อตังค์
แอดเวนเจอร์คอมโบ
หมื่นหนึ่ง
ถ่ายตัวดีนี่ติเฮ้ย
เป็นสองหมื่นแปดบ่
ถ่ายถ่ายถ่ายเขาสิแชร์นำ
รวมเบิด สามหมื่น เอฟซีฟังไทยซื้อให้
ให้ที่ไทยแล้วมันนี่
แซ่บเนาะ
ด่า
แซ่บบ่
เพิ่นน่ะ
ขอบใจ
เออสปอร์ตจังได๋ลูก
ตอนนี้เราอิ่มแล้วเนาะพี่น้อง พี่น้องเอ้ยบ่าวคำแสงเมียเป็นเครียด
เนี่ยมันเครียดนะ
<laughs> อิ่มแล้วพี่น้อง ส่วน อันอารันกับแมนติเพิ่นสิกลับ เวลาจะสิย่างเมื่อบ่ฮะ เสร็จบัดนี้คำแสง เมียย่างเมื่อ
นี่ยังเมื่อปลา
<laughs> เมียคำแสงเมียเครียดพี่น้องเมียย่างเมื่อเมียอยากกินตำส้มต่อคำแสงว่าบ่บ่บ่แม่เมียย่างเมื่อบ่เมื่อบ่บ่ขี่บ่
อ๋อ
คำแสงเมียเครียดเอาสิไปหลินแคมคลองต่อพี่น้อง
หลังจากที่กินตำส้มเนาะ
อืม
ว่าสิกินต่อ
เวลาว่าสิกินต่อ
เครียดก่อน บ่มีหมู่กินนำ
ไปหลินแคมคลองก็ไปเบิ่งตะเวนตกดินก็พี่น้องบ่ได้ไปโดนแหละเนาะ
แม่นแสงสะท้อนน้ำคลองงามพี่น้อง
เออ ตะกี้ไปตลอดนะข่อยนะ
อืมแต่ข้าวอาติว่าโปอยู่
เออ
แต่เดี๋ยวนี้บ่มี
โอ้ย
เออแต่คือบ่ออกทางหั้นเนาะอื้อมักแย่งอันนี้แซ่บเด้อสุกนี่
เออหรือ อู้เขาเจ้าเฮ็ดเตรียมเฮ็ดกุดจีนแล้วพี่น้อง
ตรุษจีน
จักหน่อยก็กุดจีนเด้อทางลาวนี่มีคุกครบทุกเทศกาล
อืม แม่น
กุดจีนวาเลนไทน์โอ้มื้อนี้
ตรุษจีนและวาเลนไทน์
มื้อนี้เป็นเดือนแห่งความรักเด้อพี่น้องเดือน
กุมภา
กุมภาโอ้ยอยากได้ดอกไม้เด้เนาะ
ไผสิให้น้อ
เวลาเวลาอยากได้ดอกไม้บ่
บ่ทันได้ดอกไม้จักเทื่อ
ไอ้คำแสงบ่เคยให้บ่
บ่
กากะลีเนาะไอ้แสงเนาะ
เออ หั้นแหละจั่งว่า
บ่ให้เมียอีกเลยฮะ
ก็เอานำผู้บ่าวเด้อผู้ใดอยากให้ก็ให้ได้เด้อ
<laughs> เอาทุกคนเดี๋ยวเราไปว่าแล้วมาเฮิงแล้วพี่น้องแคมคองแคมคองหรือว่าแคมโค้งนั่นเองเด้อพี่น้อง
ของแคมทาง ริมคลองบ้านเราก็
อู้ตะเวนพอดีงามเวลา
เราก็บ่ไปจอดอยู่พู้น
ว้า มันสวนบ่ได้ติจอดนี่ก็ได้อันนั้นอยู่ไสซะ
อิหยัง
บ่อนเขาขายของเขาเซาขายแล้ว
เขาขายอยู่ลุ่ม
อยู่บ่อนใด
นี่เด้
หั้นบ่ไปจอดบ่อนหั้นบ่โอ้ยจอดนี่เนาะ
อืม จอดนี่ก็ได้หรือขี่เข้าในก็ได้หั้นเดะเราก็ขี่ไปจอดหั้น
บ่จอดนี่ก็ได้ล็อกคอเอายัง
อ้าวแต่หาคลิปเปิดบ่เห็นนี่
มาฮอดแคมโขงแล้วพี่น้องเดี๋ยวสิมาเบิ่งตะเวนตกดินเนาะ
วิ่งเหมือนพี่ตูน
เบิ่งแหน่ตะเวนบ่กำงะมันเอือลาดเนาะ
มันยังสูงอยู่เลยเรามาทันอยู่เลยนี่
เออพอดีงามเฮาบ่ได้มาโดนแล้วพี่น้อง
นี่มันสิมีคอนเสิร์ตอยู่นี่เด้อพี่น้องนี่คอนเสิร์ตพี่ตูนบอดี้สแลม
แต่กี้คือจั่งมันมีตลาดอยู่นี่
แม่ตะกี้เขาขายอยู่นี่บัดนี้เขาย้าย
เขาย้ายเนาะเขาย้ายไปไส
เอาเฮ็ด นั่นเด้ย้ายไปทางนั้น
โอ้ย้ายไปบ่อนหั้นเนาะ
บ่อนนี้เฮ็ดเป็นบ่อน
คอนเสิร์ตคอนหยังบ่
คอนเสิร์ตเขามาลง
เออ
มันจั่งสิแบบว่าบ่ได้ย้ายแบบหลายเทื่อหั้นน่ะ
เออ
เพราะว่าช่วงนี้บ้านเราคอนเสิร์ตหลายทุกคน
แคมคองก็สิเป็นบ่อนที่แบบว่าออกกำลังกายโอ้ข้อยอยากมีแบบนี้เด้ข้อยอยากออกกำลังกายซุมื้อ
เขาจะเข้ามาอยู่พี่
ມາຈະໄດ້ <laughs>
ເອົາທາງຄົນຈີນ ວ່າ จังเด้
ມັນ ຢູ່ໃນເມືອງ Bao souk ອອກກຳລັງກາຍໄດ້ປະມານສິບມື້ນີ້ແຫຼະ ຂາເຈັບຂາ
<laughs> ขาไข่เว้ย
ເອີ ຂາໄຂ່ກໍເລີຍພັກ ບໍ່ໄດ້ແລ່ນສະສອງມື້ລະ
<laughs> แต่อีโตนเด้อ
ເພາະວ່າມັນເຈັບຫັ້ນນະ
อืม
ມັນແລ່ນນະມັນເຈັບ ມັນກະເທືອນ
เพราะเขาต้องอันนี้อะ
ກໍເລີຍພັກ ກ່ອນ
เขาแบบ
ຈັກຊິ ຈ່ອຍບໍ່ຈ່ອຍ
ออกกำลังกายได้บ่ต้องหักโหม
ເອີ ລຸກຂຶ້ນໄປພຸ້ນປະ ຂຶ້ນໄປບ່ອນຫັ້ນປະ
ขึ้นทางไหนทาง
ນີ້ຂຶ້ນບ່ອນນີ້ກໍໄດ້
เหมือนได้นี่นะ
ຫາຖ່າຍຮູບຫຼິ້ນ
อืม <laughs> ทางขยะเป็นตัวปลา
ມັນກໍຈະ ເປັນ ຟີລແບບ ສວນສາທາລະນະເນາະພີ່ນ້ອງ
อืมผู้สาวงามอีหลีสุก
ດີເນາະ ປາກເຊເຂົາພັດທະນາຂຶ້ນຫຼາຍກວ່າເກົ່າແລ້ວພີ່ ນ້ອງ ແຕ່ກ່ອນນະບໍ່ມີຫຍັງ <laughs> ດຽວນີ້ແຄ່ແນ່ມັນພັດທະນາຫຼາຍໆ ຢ່າງ
นี่ เจ้าเมืองคนใหม่เด้เออเจ้าแขวงคนใหม่เด้
ເອີ ເຈົ້າແຂວງຄົນນີ້ຂ້ອຍເຫັນ ຂ້ອຍເຫັນເຂົາເຈົ້າລົງແບບຫຼາຍເນາະ ແບບ ຊົມເຊີຍລາ ວຫັ້ນນະ
แม่นเขาหักแล้วใดเด็กน้อยเด็กๆอิหยังแบบยามมีงานอิหยังแล้วก็ลงไปอิหยังก็สำรวจไปตรวจไปเบิ่ง
ລາວ ພັດທະນາເນາະ ແມ່ນ ເອີ
อิหยังนี่เด้
ຂ້ອຍເຫັນຢູ່
โอ้ละทุ่ม
ໂອ້ ບັນຍາກາດງາມອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ
ละทุ่มหลายเด้อเด้อกับอันนี้ค่ะ
ເບິ່ງແດ່ ບັນຍາກາດກຳລັງງາມເນາະ
มื้อเท่า
ບໍ່ໄດ້ມືດໄດ໋ ບັກງາມໆມັນ
ถ้าเบิ่งอันนี้ตอนแรกแฮ่งงามนี่เพราะว่าเขาติดไม้แหละ
ເອີ ເຮົາຊິມານັ່ງເບິ່ງຕາເວັນຕົກດິນ ດຽວມາ ສຳຫຼວດຂີ້ເຫຍື້ອກໍມີບໍ່ເດ ປົກກະຕິຂ້ອຍມາແຄມຂອງ ນີ້ ຂີ້ເຫຍື້ອມັນຫຼາຍແລ້ວຂ້ອຍບໍ່ຄ່ອຍຢາກ ມານະ ໃສ
อืม เต็ม แม่น นี่นี่เขาเก็บนำติบ่ค่อยมี
ເອີເນາະ ເອີ ໂອເຄຢູ່ເລີຍ
อ้าว
ຜູ້ມີລະ
หมู่อันนี้โบกอันนี้แหละสุก
ເຂົາເຈົ້າ ເຮັດອັນນີ້ ໃໝ່ບໍ່
หมู่บอกอันนี้แหละ
ເອີ ໂອເຄຢູ່ນະ
หมู่บอกอันนี้นะ
ແຕ່ກ່ອນເຮົາມານັ່ງຫຼິ້ນນະ ມັນຂີ້ເຫຍື້ອ ຫຼາຍເນາະ
มันเป็นปองนี่แต่ก่อนค่ะ
ເອີ
มันออกยากแล้วบัดนี้นะ
ໂອ້ ປາກເຊເຮົາພັດທະນາແທ້ວ່າ
งามขึ้นพี่น้องสะอาดสะอ้านขึ้น
ງາມ ເນາະ ເອີ
เห็นได้ได้สองเขาถ่ายรูป
ເດ້ໆ ເຂົາກວາດລົງໄປ ຜູ້ລະ ແຕ່ກີ້ມັນຊິມີຂີ້ເຫຍື້ອເຕັມ ຢູ່ນີ້ພີ່ນ້ອງ ແບບ
อืม มัน
ບໍ່ງາມເລີຍນະ
แม่นอันนี้เขาตัดปัญหาแบบว่าขี้เหงื่อมันค้างคาแบบ
ເອີ ບໍ່ ມັນມີກົກໄມ້ຂຶ້ນມາຫັ້ນນະ ເອີລະ
อืมหญ้ามีอิหยังขึ้นมาแต่ก็ตัดปัญหาแบบขี้เหงื่อมันค้างมันเป็นวักเป็นวากขึ้นเดะเขากวาดลงเขาน่าจะเฮ็ดต่ออีกเดะ
ເອ ີ ມາ ຖ່າຍຮູບ ຫຼິ້ນເນາະ ພີ່ນ້ອງ ເອົາເດີ້ ອັນໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ເອີ ມັນ
เขาใหญ่บ่จักเลย อ่ะ
ງາມໃດ ວິວມັນງາມ ເອົາໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ໂອເຄ ຂ້ອຍບໍ່ກົດຫຼາຍ ດຽວນີ້ຂ້ອຍໄປລົບມັນ ອັນນີ້ມັນງາມຢູ່ເດ້
มันคือมีไฟอิหยังอยู่นี่
ແສງຕາເວັນເດ້
โอ้มันสะท้อน
ສະທ້ອນ ຕາເວັນ ຕົກພູງາມຄັກ
ส่ง ส่งให้แมทตี้เบิ่งก่อน
ອ່ະ ເຮົາຍ່າງໄປເລາະຫຼິ້ນປະ ໄປເລາະເບື້ອງໃດວະ ໄປເລາະເບື້ອງນັ້ນເນາະ ມັນມີເຊັນເຕີພາກຢູ່ຫັ້ນເນາະ ເອີ ມັນຈະມີຕະຫຼາດນັດກາງຄືນນຳພີ່ນ້ອງຢູ່ຫັ້ນ ມາເລາະກໍໂອເຄຢູ່ ເປັນຟີລແບບເຮົາມານັ່ງ ເອີ ມາຍ່າງອອກກำລັງກາຍເນາະ ມາແລ່ນ ເນາະ
แม่น มันก็มีกำลังใจย่างหั้นนะวิวมันงาม
ອືມ ໂອ້ ເອົາລົດຖີບມາປັ່ນເລີຍ ຜູ້ລົດຖີບ ເຂົາຫຼາຍເປັນຫຼາຍ ມີແຕ່ມີແຕ່ລົດຖີບຄັນ ເທ່ໆນະ
เนาะ อันนี้รถไฟฟ้า เด
รถ้ถีบเราก็
สะอาดสะอ้านขึ้นหลายเดะ
เอาเท่ๆมัน มันจะเป็นแบบบ่อนย่างออกกำลังกายเอ็กเซอร์ไซส์ยามแลงพี่น้อง
อือ แม่น
มันก็สิแบบบรรยากาศเย็นๆ มันเลาะแล่นนี่มันก็ลดทุนหลายแหล้วเนาะ ได้เห็นคนหลายอีกเนาะ
อืม
แบบว่ามันคักแล้วแบบว่ามาออกกำลังกายแบบมีคนหลายอะ
แม่น มันมีคนเราก็ครึกครื้น
เออ มันม่วนเนาะ <laughs> มัน มันเป็นแบบ
เราก็บ่โดดเดี่ยวเดะอยู่หน้าห้องมันโลด
เออ
พอก้มไผก้มมันแล้วก็อันนี้
<laughs>
คักอยู่เดะทุกคน แต่ว่าหน้านี้มันเข้าหน้าแล้งเนาะ
เป็น แคมโขงของเมืองปากเซเออ
ใบไม้มันหล่น
ยามนี้แหละก็โอเค ปลายฝนต้นหนตะกลางหนาว
อืม
อากาศมันเย็นบ่ร้อนหลาย
นี่ อากาศ อากาศดีเนาะ
สะอาดเนาะ รู้สึกสะอาดตาเนาะ
โอ้อันอยู่นี่มันมีอันเซ็น
รู้สึกว่าแบบ
เซ็นเตอร์พาร์ค
สะอาดว่ะ ปากเซเรา
คักคักทุกคน
แคมของปากเซเราก็เห็นครั้งแรกตั้งแต่
ผู้นำผู้นี้คักเด้อทุกคน
ตั้งแต่เขาเฮ็ดอันนี้ครั้งแรกเลย ที่เห็นสะอาดแนวนี้
อืม แม่น
โอ้ สุดยอด คนบริหารดีขึ้นเนาะ เบิ่งติหั้น
เนาะ
มาแต่กี้สังเกตมีขี้เหงื่อเต็มโลดแถวนี้เรามาถ่าย
อันนี้บ่แม่นเลากะลาดใหม่เดะนี่น่ะ
บ่แม่นติตัวเก่าตัวนี้
บ่ ตัวเก่ามันอันนั้นแล้ว
ตัวเก่าแต่โดนแล้วตัวนี้ฮะ มีแต่ตัวนี้เขามาเฮ็ดใหม่
แม่นบ่ อันนี้เดะ อันนี้หมู่ข้อยมาเบิ่งนี่คือว่าบ่เห็น
ตัวเก่า
แต่เขาลาวพู้นบ่
อืม บ่อายแบบว่าบ่อายต่างประเทศนักท่องเที่ยวเขามาเนาะแนวนี้เนาะ
แม่น สิมีก็มีแต่ใบไม้มันหล่นเด้อพี่น้อง
เออ
เพราะว่ามันเป็นยาม
ธรรมดาตัวนั้นมันเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว
ฤดูใบไม้หล่น แม่น
ขี้เหงื่อแบบอันนี้
เพิ่นก็กวาดอยู่
ซุมน่ะบ่ว่าดอกตัวนั้นมันแคมน้ำเนาะ ตัวนั้นมันแบบ
อืม อันนั้นมันมานำน้ำ
เออ มานำน้ำนำหยังหั้นนะมันก็เป็นขี้หยงขี้เหงื่อ
น้ำมันไหลมามันก็ เซาะขึ้นหั้น
แต่คือแต่ก่อนน่ะแนวนี้แบบ โอ้ยเต็มเลยพี่น้องแบบบ่จักขี้เหงื่ออิหยังเด็กน้อยมันมากินหั้นน่ะ
เออบ่เป็นตาเบิ่ง
คนเรานี่แหละ
กับบ้านใกล้ใกล้บ้านนอกเขาอิหยัง
คนเรานี่แหละส่วนหลายมันถิ้มเองอือคนนอกเขาเข้ามาเล่นเขาถิ้มไปทั่วทีปทั่วแดน
เขาก็บ่ถิ้ม คือเราน่ะกินแล้วก็เอาใส่ถุงไว้และ
คันมันแปลนแนวนี้บ่กล้าถิ้มแล้วนี่เด็กน้อยก็ด
ไปถิ้มสถานที่ แม่น
อายเด้อบัดนี้คนแนมเห็นเด้
อือ
แต่กี้มันเป็นป่าเด้โยนบ่ลักทอกแทกก็โยนถิ้มจั่งซี้นะ
เออ คักแล้วบัดนี้นะ
บัดนี้ก็สิบ่ค่อยก็สิบ่กล้าโยนแหน่
อืม
เลยอยู่นี่มันสิมีเซ็นเตอร์ปาร์คนำเนาะ
สะอาดสะอ้าน เป็นโซนอาหารขายอาหาร
ตัวนี้ เป็นโซนอาหาร แต่ว่าเขาว่า
กินเล่น
อาหารแพง
บ่
ข้อยเคยมากินตอนนั้นแพงนะ
เออแพง
แต่ว่าจักแหล้วเดี๋ยวนี้เขาสิปรับบ่
เขาปรับปรุงบ่
อือ
เนาะ เขาก็สิ เออ
อืมเซ็นเตอร์ปาร์ค
เบิ่งคอมเมนต์ความคิดเห็นของลูกค้าหั้นแหละ
อืม ธรรมชาติสวยมาก
ค่ะ
ยามแลง เอ้ย ย่างไปย่าง่มาปากเซมีกล้องวงจร
นี <laughs> ทุกคน หั้นเดะตัวนั้นก็มีหั้นเห็นบ่
เออ มีตามระยะระยะ แต่ว่าข้อยหาก็สังเกตอยู่นี่อันหนึ่ง
เออหั้นเดะ เออค่ะ
อ๋อ อยู่อยู่นี่อีกอันหนึ่งนี่ โอ้ดีเหรอ
แต่ว่าสายไฟอิหยังเนาะ แนมเบิ่งสายกล้องวงจร
เขาหาก็ติดตั้งติ ปากเซปากเซมีกล้องวงจรเด้อ
กล้องคุณภาพไหมนี่นะ
เออคักอยู่แต่เวลาเวลาเรามาเลาะมาหยังเนาะคันแบบว่าเกิดเหตุนั้นเหตุนี้ก็พอได้
แม่น ได้เบิ่ง
เบิ่งกล้องหั้นนะ มีแต่ละจุดแต่ละจุดเนาะพี่น้อง
อืม คักอยู่พี่น้อง
เออดีเว้ยปากเซพัฒนาขึ้นว่ะ
แม่น
ครั้งแรกเด้อนี่เห็นหยองหยองบ้านตัวเองโอ้งามงามงาม
คักๆๆ เออ ขยะอะเนาะสังเกตเบิ่งบ่ได้มีเนาะในเทิงในดุมเบื้องน่ะ
เออ เราย่างเลาะจนเมื่อยเนาะพี่น้องตอนนี้ มาเบิ่งตะเว็นตกภูตกดิน
กำลังงามเฮ้ยเสียดายเด้บ่ได้มาเบิ่งนี่
งามมาดิเบิ่งแหน่ ในกล้องงามอยู่บ่เดะ
โคตรงามเลย
ตะเว็นกำลังสิตกดิน ไป คลิปนี้เราก็สิได้เบิดเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องมาเลาะแคมป์ของในรอบหลายเดือน
ป๊าด กีตาเวนกำลังงามทุกคน
มา มาครั้งนี้แบบเปลี่ยนแปลงหลายแรงเนาะรู้สึกว่าเออ
แม่นภูมิใจแรง
รู้สึกว่าปากเซพัฒนามาก
ดีใจภูมิใจ
บ่มีขี้เหงื่อตามนี่ปกติเรานั่งอยู่นี่เต็มเลยนะขี้เหงื่อแบบบ่มันบ่น่านั่งอะนะ
โอ๊ยบ่หาแต่เรานั่ง เราย่างมาหั้นก็เต็มแล้วนะ
เออแม่น
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เออถือว่าเพิ่นเฮ็ดดีเดะเฮ็ดดีแรงทุกคน
อ่าเดี๋ยวนี้โอเค งามงาม อันนี้เป็นแม่น้ำโขงเด้อพี่น้องน้ำโขงก็ใสใส
อันนี้ไฟก็เริ่มเปิดแล้วเนี่ย ทุ่ง
ไฟสะพานเนาะ
เออเบิ่งเรื่องนี้มันดับไปแล้วเดะเขาแปลงใหม่
ทางนั้นเป็นอ่าวัด วัดภูสะเหลาพี่น้องทางนั้นเป็นวัดภูสะ
หาเขาแต่งมาฮอดพี้พู้นเห็นบ่
คันมีร่องแพแบบคล้ายๆหลวงพระบางน่าจะงามเนาะ
เนาะ
เพราะว่าเบิ่งติหั้นมันงามไดตะเว็นตกภูนะ
เออ
ซันเซ็ตมันงาม
ลองจีบ
เออ
อันนั้น
ทางนั้นก็มีกันเจือนเนาะ
แม่น
ดีเนาะ ข้อยอยากให้บ้านข้อยมีกันเจือนแนวนี้เด้คือสิน่าอยู่
สิบ่ฮอดเรือนเจ้าก่อนแล้วเฮ้ย
<laughs>
อืม
มีเรือนำ
โอ้นี่ ป๊าดคักอีหลีเนาะ
เออ
ล่องแพแล้วก็
โอ้เขามีเรืออันนั้นนำเอื้อยลัดเห็นบ่ เรือแบบล่องส่วนตัวอุ๊ยงามว่ะ
เออเรือล่องแพ อะแหล้วบ่เห็นเลย
เจ๋งแท้
ดำเท่าใดเดะเนาะ ล่องไปกลางไปภาคนั้นแล้วก็ข้ามมาภาคนี้เนาะ
เออหั้นเด้หั้นเด้
อืมเขาหากะมาเนี่ยเนาะ
บ่ข้อยเห็นเขา ข้อยเห็นเขาล่องแต่เหิงแหละ
บ่
คนรู้จักนี่แหละเขาเคยไปล่องอยู่
อืม
แบบคล้ายๆแบบ เป็นส่วนตัวน่าจะแพงอยู่นะ
ถามราคาเขาอยู่บ่ เป็นกลุ่มบ่จักเนาะ
อืม ไป
คันเป็นกลุ่มนี่สิคุ้ม
คลิปนี้ก็สิเบิดเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเดี๋ยวเราเบิ่งตะเว็นตกดินก่อนฝากกดไลก์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวสุกแหน่
ฝากไลก์ มาโฆษณา
ก็ยังบ่ทันได้กลับพี่น้อง
เด้ อ
มื้ออื่นจั่งสิกลับซะ
ฝากช่องน้องดาสายกินนำแหน่เด้อทุกค
อยู่นั่งเล่นนี่ก่อน ฝากไปติดตามเอื้อยรัดแหน่เด้อพี่น้องบ๊ายบาย
น บ๊ายบาย